รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ตลอดวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ เกดเคยได้ยินในเรื่องของโฟลิกบ้างไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ แล้วก็เคยทานเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมันก็ช่วยหลายๆอย่างใช่
เอาเหรอเนอะ เป็นวิตามินยอดฮิตอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆโฟลิกเนี่ยก็คือกลุ่มของวิตามิน B นี่แหละนะครับ
ค่ะ
จริงๆชื่อเล่นของมันก็คือวิตามิน B9 นะครับ
อืม
โฟลิกหรือว่าโฟเลตเนี่ยนะครับรากศัพท์มาจากคำว่า folium ก็คือใบไม้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้าวิตามินตัวเนี้ยมันเจอมากในพวกพืชผักใบเขียว
ค่ะ
การที่เราได้รับสารพวกนี้เพียงพอเนี่ยนะครับมันเป็นตัวสำคัญในการที่ทำให้เด็กในครรภ์เนี่ยมีการสร้างการเจริญเติบโตของสมอง
ค่ะ อ
แล้วก็ไขสันหืลัง
ม
แล้วก็ระบบประสาทเนี่ยได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากว่าวิตามินตัวนี้เนี่ยความปลอดภัยมันสูงมาก
อะฮะ
ผลข้างเคียงมันแทบไม่มีเลย เรามีนะครับอินโฟกราฟิกดีๆครับมาฝากกันเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับเป็น 10 อุบัติเหตุที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในระหว่างตั้งครรภ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับวันนี้ผมและคุณเกดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ควรระวังมีอยู่ 10 ข้อดังนี้นะครับ 1. ท้องกระแทกกับพวงมาลัยรถยนต์คุณแม่ท้องที่ขับรถเองแม้ไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องมีบ้างที่รถเบรกกระทันหันและรุนแรงจนท้องที่มีขนาดใหญ่อาจกระแทกกับพวงมาลัยได้ครับ 2. ตกบันไดและตกส้นรองเท้าทั้งส้นเตี้ยและส้นสูงเขาบอกว่าช่วงนี้อาจต้องงดไปก่อนนะครับเพราะว่าการใส่รองเท้าส้นสูงคุณแม่จะต้องเกร็งขาและเกร็งหน้าท้องมากขึ้นทำให้ปวดขาปวดหลังและก็มีผลเสียต่อสุขภาพที่สำคัญรองเท้าที่ส้นเรียวบางและสูงไม่สามารถรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของคุณแม่จึงทำให้ข้อเท้าพลิกหรือว่าตกส้นรองเท้าได้บ่อยๆนะครับ 3. โดนชนแรงๆในที่พลุกพล่านจะห้ามไม่ให้คุณแม่เดินไปไหนเลยก็คงจะยากเต็มทีนะครับยิ่งคุณแม่ working mom ก็อาจจะยิ่งยากต่อการเลี่ยงแหล่งชุมชนคนพลุกพล่านก็อาจจะทำให้คุณแม่นะครับโดนกระแทกหรือชนขณะที่เดินสวนกับคนอื่นได้มากขึ้นครับ 4. เข็มขัดนิรภัยรถยนต์รัดท้องหากคุณแม่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่ถูกต้องนอกจากจะไม่ช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บมากขึ้นด้วยนะครับ 5. นั่งมอเตอร์ไซค์หรือขับรถตกหลุมแล้วกระแทกหากคุณแม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์หรือขับรถเองการตกหลุมหรือการกระแทกกระทั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับถึงปกติแล้วร่างกายจะมีกลไกป้องกันตามธรรมชาติคือการที่ลูกอยู่ในโพรงมดลูกจะมีน้ำคร่ำทำหน้าที่เป็นแอร์แบ็กชั้นดีช่วยลดแรงกระทบกระเทือนจากภายนอกลงได้บ้างแต่ถ้ากระแทกอย่างรุนแรงจริงๆเช่นตกหลุมลึกและตกแรงก็อันตรายไม่น้อยนะครับ 6. นั่งแล้วลุกขึ้นยืนเร็วเกินไปอาการปรูดปราดผุดลุกผุดนั่งนะครับไม่ควรจะทำครับโดยเฉพาะในช่วง 2-3 เดือนแรกในระหว่างตั้งครรภ์นะครับ 7. ลื่นในห้องน้ำและบันไดด้วยน้ำหนักตัวที่มากขึ้น บวกกับการเคลื่อนไหวที่ไม่คล่องตัวเหมือนแต่ก่อนนะครับ คุณแม่ต้องระวังอย่างมากในการก้าวขึ้นลงบันได เพราะด้วยขนาดท้องที่ใหญ่อาจจะบดบังทัศนียภาพการเดินของคุณแม่ทำให้ไม่สามารถเห็นความกว้างของบันไดได้ครับ 8. สะดุดครับ คงเคยเห็นนะครับว่าเก้าอี้หรือว่าของวางอยู่ที่เดิม แต่เท้าก็ดันไปเตะเขาจนได้ อุบัติเหตุแบบนี้มักพบบ่อยๆ คือชนโต๊ะชนเก้าอี้ เตะกล่องที่วางบนพื้น ขาเตะขอบประตูหรือหักใส่กางเกงกระโปรงยาว คุณแม่ก็อาจจะสะดุดชายกางเกงและกระโปรงได้ครับ 9. ท้องชนโต๊ะชนประตูเพราะกะระยะผิด จากหน้าท้องที่เคยแบนราบนะครับเมื่อตั้งครรภ์ท้องที่โตขึ้น ก็อาจจะทำให้คุณแม่มือใหม่กะระยะได้ไม่เก่งครับ และข้อ 10 ข้อสุดท้ายครับ เผลอยกของหนักเกินกำลังหรือเผลอก้มทั้งที่ท้องใหญ่ มักจะเกิดกับคุณแม่จอมพลังนะครับที่เคยชินกับพฤติกรรมในการยกของเองครับทางที่ดีเรียกให้คุณพ่อหรือว่าเพื่อนร่วมงานมาช่วยยกก่อนดีกว่า ส่วนการเผลอก้มใส่รองเท้าหรือทำอะไรที่ปรูดปราดเร็วเกินตัวเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากความเคยชินเดิมๆที่ทำไปโดยอัตโนมัติ คุณแม่บางคนอาจจะลืมไปว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ก็มีครับ